สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 12 นาฬิกา ณ ศาลา สหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง นายอัฐมาคลักษณ์ สุทัศน์ นายกสโมสรลูกเสือราชวิถี ประธานสถาบันอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมสยาม ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงสวนจิตรลดา ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชา สถานีตำรวจนครบาลดุสิต พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสโมสร ทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้ และลงนามถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันพระราชสมภพ 12 สิงหาคม 2568 ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของปวงเหลาพสกนิกรชาวไทยตลอดไป ทีมงานสำนักงานข่าวอิสระ รายงาน